ครับพี่น้องกำลังพาพี่น้องมาเก็บบักละมุดกันนะครับพี่น้องแอวถึงที่แล้ว เนี่ยครับละมุด พี่น้องผมดูครับเป็นต้นใหญ่ นี่คือละมุดกระสวยมาเลย์นะครับเดี๋ยวสิมา มาเก็บนะครับ วันนี้เป็นรอบที่สองครับพี่น้อง รอบที่สองเนาะที่สิมาเก็บละมุด เนี่ยครับ บางคนก็ถามมา ลูกประมาณใดจังสิเก็บได้เนาะครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตกลิ้นครับพี่น้องฝนตกลิ้น ลูกประมาณใดจังสิเก็บได้นี่ประมาณนี้เก็บได้แล้วครับพี่น้องนี่คือผิวเขาสิออกเป็นสีทองนะครับพี่น้องนี่เห็นบ่ อ่ะเห็นเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องเนี่ยผิวเขาออกสีทองสีเก็บได้แล้วครับพี่น้อง เนี่ย คือรุ่นนี้เก็บได้หมดแล้วครับนี่เก็บได้หมดแล้วนะครับ ที่ ขึ้นเป็นลาดำสิคือบ่ค่อยได้สีดบ่ได้ฉีดยาได้ล่ะครับพี่น้อง บ่ได้ฉีดยาเลยก็คือปล่อยเขาแบบธรรมชาติเลยนะครับพี่น้องเพราะว่า สิบ่ค่อยเน้นสารเคมีนะครับพี่น้อง เนี่ยครับประมาณนี้เก็บได้แล้ว เนี่ยครับ ประมาณนี้เก็บได้แล้วนะครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าลูกแบบใดที่ ที่เก็บทันได้ได้เนาะครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่มันมันมีหลายรุ่นมันบ่ได้มีรุ่นเดียวเนาะ จังซี่ก็เก็บได้แล้ว เนี่ยประมาณนี้ก็ยังเก็บทันได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งใกล้ๆเนี่ยครับมันสิออกเขียวๆอยู่นี่ครับ มันสิออกเขียวๆอยู่นี่คือเก็บทันได้แต่ว่าอีกประมาณจัก สองอาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าๆนี่เก็บได้แล้วครับแต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้เก็บเพราะว่าถ้าเก็บไปเดี๋ยวรสชาติเขาสิเปลี่ยนนะครับพี่น้องเขาสิบ่หวานครับก็เลยยังสิบ่เก็บเนาะ เพียครับ พี่น้องว่าหลายบ่ เดี๋ยวสิเบิ่งครบๆรอบต้น เนี่ยครับพี่น้อง จ้ะ เพียครับ เนี่ยจังสี่เก็บได้แล้วครับพี่น้องนี่ เก็บได้แล้วครับเก็บได้หมดแล้วครับพี่น้อง พุ่นทางพุ่นครับพี่น้อง หลายๆอยู่ครับพี่น้องครั้งที่แล้วเก็บไปคู่ถังหนึ่งนะครับพี่น้อง ครั้งนี้สิได้หลายปานใดแต่รอบมึงก็คิดว่าสิได้หลายอยู่ดอกแต่ว่าสิบ่ เพียครับเบิ่งเบิ่งทางใต้ ครับเบิ่งทางใต้เขาด้วยครับพี่น้องเพีย จ้ะ นี่คืออยู่ใต้ทางใต้เด้ครับพี่น้องทางเทิงก็สิบ่ค่อยเห็นปานใด นะคือใต้ห่มนะครับพี่น้องมึงดู นะพี่น้องมึงดู เดี๋ยวสิแผ่นกล้องให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องมึงดูนะ อันนี้อยู่สวนเกษตรบ่าวนนท์นะครับพิกัดจะอยู่ สวนยะดานะครับจังหวัดระยองนะครับพี่น้อง เพียพี่น้องมันได้หมดแล้วล่ะ เดี๋ยวสิแผ่นกล้องให้เบิ่ง เพียครับ อันอยู่ใต้โฮมนี่พี่น้องอยู่ใต้โฮมมันใต้โฮมไอ้ ละมุดนะครับพี่น้องเนาะ เพียจังสีหน่วยใหญ่เฮียงครับพี่น้องเนาะนะ เจ็ดแปดลูกประมาณเจ็ดแปดลูกโลได้เลยพี่น้องบ้านเว้าโพดเด้ เนี่ยครับ ได้หมดแล้วล่ะพี่น้อง อ้าวเดี๋ยวจังไปเบิ่งบรรยากาศในการเก็บละมุดนะครับพี่น้องเก็บกันนะครับเดี๋ยวไปเก็บละมุดกัน มื้อนี้เก็บจากถังนี่กับพ่อนะครับพี่น้องเก็บจากถังนี่กับพ่อ เพราะว่า มันต้องใส่เวลาล้างแล้วก็ใส่เวลาบ่มอีกนะครับพี่น้องกับพระอาจารย์ก็คือเขาเก็บไปขายเองเขาบ่ได้เก็บไปส่งนะครับเขาก็เลยบ่ฟ้าวบ่รีบนะพี่น้องก็ คอยเก็บไปทยอยเก็บไปเรื่อยๆขายเมื่อเท่าก็มาเก็บก็คือ จังเก็บมื้อนี้นะครับพี่น้องก็ไปล้างล้างแล้วก็ไปบ่มไว้จักสามถึงสี่มื้อ แต่ว่าช่วงที่บ่มอยู่เนี่ยก็ประมาณนี้จัก สองมื้อเขาก็มาเก็บแล้วก็เบิ่มคือของมันสิได้ทยอยออกตลาดไปเรื่อยๆจังซี่นะครับเขาก็ขายอยู่ตอนนี้ก็ ประมาณสามสิบบาทนะครับเพราะว่าเพราะว่าราคามันลงปีที่แล้วได้ห้าสิบบาทแต่ว่าปีนี้ ปีนี้อยู่สามสิบบาทนะครับแต่แต่ก็คิดว่า ราคามันก็น่าสิอัพขึ้นไปเรื่อยๆจังซี่นะครับพี่น้อง ไปเข้าไปเก็บกัน เอาแบบเรียลไทม์เลยเด้อพี่น้องไม่มีการตัดต่อแบบสดๆเลย เนี่ยครับจังซี่ นี่นะครับจังซี่ก็เก็บได้แล้วครับพี่น้อง สามหน่วย เดี๋ยวจะไปล้างอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าไปเก็บเดี๋ยวเขาสิสุกก่อนนะครับพี่น้องนี่ ก็ต้องปาดเก็บก่อน สรุปยังไงครับพี่น้อง แป๊บเดียวได้เต็มถังเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเก็บบ่หมดดอกครับ ก็สิต้องไว้เก็บมื้ออื่นนำ เจ็บไปข้าวที่แล้วกะ ไปบ่มไว้ซี่มือพี่น้องบ่มไว้ซี่มือแล้วกะ มันก็สุกเนาะกะเอาไปแพ็คใส่ถุง เทถุงละโลนะครับสามสิบบาท อืม แต่ผมมาซื้อ ซื้อเครื่องโลก็ขายแต่ว่าส่วนมากอะ ลูกค้ามาซื้อก็คือสิยกถุงยกถุงไปเลยจังซี่นะครับพี่น้อง กะ แป๊บเดียวหมดครับพี่น้องก็ลงขายออนไลน์แน่นะครับแล้วก็ไปว่าง ว่างตลาดหน้าบ้านนะครับ แป๊บเดียว ก็ถือว่า ลูกค้าให้การสนับสนุนดีอยู่ครับพี่น้อง เนี่ยจังสีลูกใหญ่ๆครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะไปจะมาเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเสเบิ่งเนาะแต่ว่าอันนี้มันมีหน่วยสุกนะครับพี่น้องมึงดู สีสวยบ่อันนี้เป็นห้อยไอ้กระแตหรือว่า ค้างคาวเจลวีกินเนาะครับพี่น้องก็สิมีสุกแน่ นี่ครับสุก อ่า เนี่ยครับสุก เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวนนท์สิพาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เนี่ยครับสุก สุกคาต้นนะครับมันสิหวานเนี่ยครับ เดี๋ยวบ่าวนนท์สิปาดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง บางลูกมันก็เละเนาะ จังอันนี้กินได้เนาะครับพี่น้องจังเจลวีกินนี่เนาะ เจลวีหรือว่าค้างคาวกินนี่เนาะ เบิ่งพี่น้อง เนื้อมันสวยบ่ นี่คือกระสวยมาเลย์เลยครับนี่นี่คือกระสวยมาเลย์เนาะครับพี่น้อง ก็เลยสิปอกให้กินให้เบิ่ง กินแบบสดๆเพราะว่าที่กล้ากินสดเพราะหยังเพราะว่าอยู่สวนบ่ได้ฉีด บ่ได้ฉีดสารเคมีเนาะครับ ใส่ขี้ไก่ไป สองกระสอบสองสอบปุ๋ยนะครับพี่น้อง ว่าสิไปเอา ขี้งัวมาใส่อยู่แต่ว่าขี้งัว ขี้งัวบางเจ้าเขาเจ้า เขาเจ้าเลี้ยงงัวขุนนะครับพี่น้องมันก็บ่เหมาะเนาะที่สิเอามา ใส่เพราะว่า มันบ่คือขี้งัวกินหญ้าเรา นะครับ เนี่ยพี่น้องเก็บมาสดๆเด้ อืม หวานพี่น้อง กินยามใด ไม่ผิดหวัง
เลือกตั้งครั้งนี้เลือกอดีตนายกคนเดิมไม่ต้องเริ่มงาน
แล้วสิปาดนี่ให้เบิ่งเด้อ
พร้อมทำงานต่อไปข้างหน้าไม่ต้องเสียเวลาเริ่มต้นใหม่โปรดเลือกทวีแสงกระจ่างผู้สมัครนายกเบอร์หนึ่งทวีแสงกระจ่างเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอดีตนายกอบตตะโพ
อันนี้ก็สุกคาต้นนะครับพี่น้อง กำลังหาไอ้เสียงนายกครับพี่น้อง
สารงานต่อกองงานเพิ่มริเริ่มงานใหม่จริงใจพัฒนาเลือกคนเดิมไม่ต้องเลือกใหม่เลือกเข้าไปทำงานได้เลยโปรดเลือกทวีแสงกระจ่างผู้สมัครนายกเบอร์หนึ่งทวีแสงกระจ่างเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขออาสาทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนบ้านเราโปร่งใสตรวจสอบได้
อืม ขบีกแสงกระจ่าง หน่วยมันก็สิเป็นไอ้ มีไอ้ ล่าดำๆแน่แต่ว่าเดี๋ยวเฮาล้างมันก็ออกครับพี่น้องเดี๋ยว
ถูกต้อง รวดเร็วทั่วถึงและเป็นธรรม
บ่าวนนท์สิล้างให้เบิ่งว่า
นี่คือหัวใจในการทำงานของพวกเราขอให้พ่อแม่พี่น้องโปรดมั่นใจ
อยู่สวนเกษตรบ่าวนนท์นี่ล้างแบบใด การล้างมันก็มีหลายแบบเนาะพี่น้องบางคนก็ใช้ไอ้ตะข่ายล้าง
ไม่ผิดหวังแน่นอน อย่าลืม
เปิดน้ำแล้วก็
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นโปรดออกไปใช้สิทธิ์ของท่านเพื่อคัดสรรคนทำงาน
ยอกๆนี่เด้อครับพี่น้อง งามบ่พี่น้องอันนี้อันนี้บ่เละเด้ครับพี่น้องบ่เละเออบ่เละ เดี๋ยวสิผ่าครึ่งให้เบิ่งเด้อ
เข้าคูหารับบัตรสองใบบัตรเลือกนายกโปรดเลือกทวีแสงกระจ่างเบอร์หนึ่งทวีแสงกระจ่างเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เนี่ยครับ งามบ่ สุดยอดใช่ไหม กินคาต้นได้ มื้อนี้เก็บเก็บคู่หนึ่งก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่ามันสิเสียเวลาในการล้าง มันยากนำล้างแหละบ่าวนนท์สิคั้น แต่ว่าก็ใช้เวลาบ่หลายดอกแป๊บเดียว อืม ไม่ผิดหวังคราวที่แล้วก็หวานครับเก็บเก็บไปเมื่อประมาณ เก็บไปต้นเดือนครับเก็บไปต้นเดือนนี่แหละเก็บไปต้นเดือนพฤศจิกา อืม กินมาสี่ลูกนี่เบาหวานบ่ขึ้นบ่พี่น้อง กะไผสนใจกะ คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับพี่น้องว่า แต่ว่าสิบอกให้ก่อนปีนี้ปีนี้เข้าปีที่ห้าปีที่หกนนบ่าวนนท์จำบ่ได้นะครับสำหรับเงาะต้นเอ้ยสำหรับไอ้มังคุดต้นเนี่ยพอปีที่แล้วก็ได้หลายพันบาทครับพี่น้อง ปีที่แล้วก็เก็บตั้งปี อืม ปีนี้ก็เก็บไปแล้วรอบนึง อยากจะบอกว่ามันหวานมาก มันอร่อยมันกรอบ เนื้อไม่เละ ทำไมคุณไม่ปลูกกันล่ะครับ